สุสสูสัง ละภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา
บรรพบุรุษผู้มีพระคุณ เวลาอุทิศส่วนกุศลก็ เราก็หายใจช้าๆก่อนเคลียร์ก่อน แผ่เมตตาก่อนก็คือหมายความว่า ทำใจให้เป็นไม่เป็นศัตรูกับใครจิต มันก็มีพลังสูง หายใจช้าๆสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ก็คือสัมปเวสีโอปาติกะเขาก็ สงบเขาก็เย็นเขาก็ฟังเราอะ เราไม่ได้พูดด้วยความร้อน เขาก็หยุดฟังนิ่งฟังสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ นะเขากำลังร้อนวุ่นวายเขาได้ยินเสียงนี้เขาก็สงบ แล้วพอเขาสงบแล้วเราก็ อุทิศส่วนกุศลอีทางเม มาตาปิตุนางโหตุด้วยบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าอุทิศให้อุทิศให้นี่แหละคำว่ามีคำว่าให้ บิดามารดาไปแล้ว แล้วมันก็ใจเราสบายด้วยไง อย่าใจร้อนเวลาแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลก็ทำให้ใจเย็นแล้วก็ พลังงานได้บริสุทธิ์สะอาด แผ่ไปถึงแม้แบบหลวงพระอาจารย์ท่านนำแผ่เร็วจนเราไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปแผ่ใหม่ได้ บุญเราเนี่ยมัน ของเราอ่ะจะให้ใครก็ได้ แล้วบุญมันไม่มีหมดอายุความนะ บุญบาปนี่ไม่มีหมดอายุความ แล้วถ้ามันมีหมดอายุความระบบ เวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่ทำงาน ไอ้ที่เวียนว่ายตายเกิดได้เพราะบุญบาป เป็นพระอรหันต์คือไม่มีบาปไม่มีบุญ ก็ไม่มีผลที่จะต้องส่งมาเกิดเป็นอะไร ทุกอย่างเป็นกลางหมดถ้าเป็นพระอรหันต์ การกระทำคือจิต กายก็ทำนู่นทำนี่ไป แต่จิตมันไม่มีงั้นถึงดูที่จิต พระอรหันต์บรรลุที่จิตนะไม่ใช่บรรลุที่กาย แต่ว่าจิตต้องอาศัยกายเกิดเท่านั้นเอง เรานั่งเนี่ยสมาธิณปัจจุบัน ปัจจุบันนี่ของจริง นะ การปฏิบัติวิธีกำหนดอาตมาบอก6ข้อ วิธีกำหนด2ข้อคือ1กำหนดเอากายเป็นหลัก ดูกายเป็นหลักจิตอยู่ที่กาย จุดไหนที่ครูบาอาจารย์เขาให้ดูเขาให้เพ่งเขาให้จิตไปรวมจิตอยู่ตรงนั้นทำตรงนั้น นั่นคือกายเขาสอนให้ดูกายอยู่แล้ว แต่เราพอจิตมันเลื่อนลอยจิตมันคิดนู่นคิดนี่ปุ๊บมันก็ไปดูจิต กายมันก็ไม่รู้ตัว การรู้ตัวที่กายบอกถ้าเราไปดูจิตมันดูการดูจิตมันเป็นไงท่าน ก็โยมนั่งไปเนี่ย รู้สึกที่กายมากกว่ารู้สึกหรือรู้สึกที่ความคิดมากกว่า นั่นแหละ ถ้ากายหายไปเลยรู้เลยไม่ได้ดูกายเลยกายไม่มี นั่นแหละเราไปดูจิตมากกว่า ดูความรู้สึกดูความคิด หนึ่งข้อแรกเลยหลักการกำหนดก็คือให้มาดูกายมากกว่าดูจิต นะดูจิตดูได้ไหมได้ นะถึงโยมไม่ดูจิตเดี๋ยวจิตมันก็ มาวุ่นวายให้โยมตามไปดูอยู่แล้ว นะเราต้องมาหนักแน่นตั้งรับให้เป็นก่อน ดูที่กายก่อนหายใจเข้าท้องพองท้องยุบอ้าวท้องพองท้องยุบหายแล้วเคลิ้มแล้ว ก็มากระตุ้นตัวเองปลุกตัวเองที่ ลิ้นปี่ กลับไปกลับมาเงี้ยทุกอย่างอะไรก็หมดที่กายเนี่ยมาพักที่ลิ้นปี่ แล้วค่อยไปต่อ พอพักปั๊บมันก็จะได้ฝึกสติว่าเดี๋ยวขั้นตอนเราเผลอไปแล้วเรามานั่งนึกให้ออกก่อน ว่าจะไปทำอะไรต่ออ๋อเมื่อกี้ทำนี่ค้างไว้ไปทำต่อ เมื่อกี้เดินจงกรมอยู่เนี่ยเอ้า ยืนหนออยู่เอ้ามันหายไป รู้หนอรู้หนอก่อน พอรู้หนอเอ้า ยืนหนอยังไม่ครบ5 ครั้งไปทำต่อ ต้องกลับมาที่กายมาพักที่กาย นะ มาที่กายก่อนนี่กฎข้อแรกของการกำหนด ข้อที่สองก็คือว่า เวลาว่างปฏิบัติเดี๋ยวมันก็แลบไปดูจิตดูอะไร มันเผลอ ข้อที่สองป้องกันก็คือว่า ถ้าเป็นอกุศลปุ๊บตัดทิ้งไม่ต้องตามดู ฝึกเลยฝึกตัดเลย ฝึกตัดฝึกดับเลยอย่าดูถ้าตามดูโยมจะดับไม่เป็น นะแล้วก็มาถามว่าทำไมจะทำยังไงให้นิพพานได้ ก็โยมดับไม่เป็นตัดไม่เป็นมันไม่ทานไม่ได้ นิพพานไม่ได้แน่นอน นะ ก็ตัดเลยอกุศลตัดเลยเหลืออกุศลก็ดูไปแล้วก็ กลับมาฐานเราต่อ กุศลก็คือให้เกิดศรัทธาให้เกิด จิตสู้ความเพียรมีกำลังใจดีๆ ให้เกิดศรัทธาให้สู้ นะรักษาเอากุศลกุศลเนี่ยก็ไว้เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจในการปฏิบัติเพราะเราเจอเวทนาเยอะก็เอาจิตที่เป็นกุศลนั่นแหละมาหล่อเลี้ยง นี่คือการวิธีการปฏิบัติการกำหนดสองข้อ ถ้ามันเกิดปัญหาก็เพิ่มวิธีแก้ปัญหาอีก4 ข้อ นะปฏิบัติมันนู่นมันนี่มันไม่รู้หาตัวไม่เจออะไรไม่เจอจิตมันเลื่อนลอยเวิ้งว้างอะไรทุกอย่างเข้า4 ข้อนี้เอา4 ข้อนี้มาใช้ หนึ่งก็คือกำหนดให้เป็นปัจจุบันหาปัจจุบันให้เจอปัจจุบันเธออยู่ไหน ปัจจุบันจิต กายกับจิตเธออยู่ไหน หาปัจจุบันให้เจอก่อนแล้วมันก็เริ่มต้นใหม่ ตัวรู้มันทำงาน นี่คือการแก้สภาวะ4 ข้อนี่คือแก้สภาวะต่างๆได้เลยครอบจักรวาล หาปัจจุบันก่อนข้อแรกกายกับจิตเธออยู่ไหนณตอนนี้ ข้อสองก็คือ เป็นกุศล มันจะมีคำถามคำตอบในหัวอะไรก็ มากมายอาจบางทีโยมก็บอกบางทีโทษก็กราบขอขมาโดยบางทีดูถูกดูหมิ่นอาจารย์จิตคิดไม่ดีจิตคิดอะไรมันแทงขึ้นมา ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ เรายังมีกิเลส ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันสู้กันอย่างนี้ นะบาปบุญตอนปฏิบัติวางไว้ก่อน ห้ามตีความเดี๋ยวฟุ้ง นะมีหน้าที่เรามีหน้าที่รวมสมาธิทรงสมาธิคลายสมาธิ แล้วก็จิตให้เป็นกุศลมีสติแล้วก็จิตให้เป็นกุศล โยมปฏิบัติอย่างนี้นี่คือครอบจักรวาล นะมันรักษาศีลอยู่ในตัวแล้ว มันศีลโยมบริสุทธิ์สะอาดทั้งกายทั้งจิตเลย ตรงนี้นะ ที่กรรมฐานแก้กรรมมันอยู่ตรงนี้เพราะทั้งกายทั้งจิตมันสะอาดต้องอยู่ปัจจุบันแล้วก็ลึกจิตเป็นกุศล ข้อที่สองจิตเป็นกุศลข้อที่สามก็คือ เราเป็นปัจจุบันแล้วอย่าไปยึดอดีตบางทีอดีตแรงๆมันขึ้นมาอนาคตแรงๆมันกวนเรายั่วยวนเรา นะตัวหลงกับตัวโลภ อดีตเนี่ยชัดๆเลยตัวหลงเลย โมหะหลงเลย อนาคตคือตัวโลภเลยชัดเลย นะใครติดอดีตก็หลง ใครติดอนาคตก็โลภ ชัดๆดังนั้นเป็นพระไตรลักษณ์ก็คืออย่าไม่แน่นอนความคิดมาได้ดีไม่ดีอะไรไม่แน่นอน กรรมปัจจุบันเนี่ยโยมรอดเพราะปัจจุบัน แล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากความคิดใช่มันเป้งเกิดไอเดียขึ้นมาปุ๊บโอ้โหอยู่ อย่าใจร้อนเนี่ย พระไตรลักษณ์คืออย่าใจร้อนอย่ายึดมั่นถือมั่นให้มากแล้วก็ยอมรับ ถ้าเผื่อมัน เปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลง ไม่สมหวังผิดหวังสมหวัง นั่นแหละ จิตเป็นอุเบกขากลางๆได้นั่นคือฝึกธาตุพระอรหันต์แล้วนะ ฝึกการไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นกลางๆได้พระไตรลักษณ์เนี่ยธาตุพระอรหันต์ เป็นธาตุเป็นคุณสมบัติที่จะไปสู่โพชฌงค์เจ็ดนะ โยมไปอ่านโพชฌงค์เจ็ดให้ดี นะ คนที่จะสำเร็จได้ต้องมีโพชฌงค์เจ็ด จิตที่ว่าจิตน้อมไปในทางการ หลุดพ้น โพชฌงค์เจ็ด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออย่าเชื่อปาฏิหาริย์ ถึงมีจริงสัมผัสได้เกิดต่อหน้าต่อตาเราอะไรเราก็ อุเบกขา ไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่าไปเชื่อ เพราะถ้าเชื่อปั๊บโยมติดอะไร อดีตก็ไม่ใช่อนาคตก็ไม่เชิงติดปัจจุบันก็ไม่รู้ตัว นี่คือคน ติดปาฏิหาริย์ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็ต้องกลับมารู้หนอรู้หนอทิ้ง ทิ้งเลยเพราะอันนี้ เข้ากับตัวหลงเลยเพราะเรามันไม่รู้อ่ะ มันหาคำตอบไม่ได้ด้วยแต่มันคาใจไง มันคาใจ ถ้าติดปาฏิหาริย์ในนู่นในนี่ปาฏิหาริย์ตรงโน้นตรงนี้คนก็ว่ากันคนนั้นก็มาอย่างนี้ครั้งนะก็มีประสบการณ์อย่างโน้นอย่างนี้นะ นั่นคือตัวเขา แต่ตัวเราไม่มีเลยไง เราไม่เคยเลยเราไม่เคยมีประสบการณ์ตรงเลยถ้าโยมมีประสบการณ์ตรงถึงมีประสบการณ์ตรงก็ต้องปลง ติดใจไม่ได้ เพราะกรรมใครกรรมมัน อย่างโยมเจอ คนตายเจอผีเจออะไรพวกนี้เอ้ยมันรู้ว่าตายจริงทีหลังอย่างหลวงพ่อเนี่ยท่าน วิญญาณรายงานตัว มา เนี่ยศาลารอห้ามาไฟสว่างเนี่ยเข้ามาเลยเนี่ยพระก็คนก็เยอะ กำลังจัดศาลาไปอ่านหาอ่านเนี่ยวิญญาณรายงานตัว เป็นครูอยู่พะเยาไงเนี่ย พาแฟนซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ไปเกิดอุบัติเหตุ ตายทั้งคู่ แต่ว่าครูต้องพานักเรียนมาที่นี่ ก็เห็นหลวงพ่อก็เห็นเดินเข้ามาเลย ไฟสว่าง นั่นแหละ วิญญาณรายงานตัวบอกครูจากพะเยาก็บอกคืนนี้คงไม่ทัน เด็กว่าจะมาถึง 2 ทุ่มคงไม่ทันน่าจะมาสักเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง ความเป็นห่วงงาน อาจารย์ก็มารายงานตัว หลวงพ่อไม่รู้อาตมาถึงบอกคนไม่รู้ว่าเขาตายเนี่ยมันสื่อสารเหมือนคนธรรมดา แต่สภาพมันจะผิดแปลกกัน จะไม่ต้องกลัวเลยพี่เขาไม่หลอก ไม่หลอกโยมง่ายๆหรอก เขาสื่อสารเรายากเพราะคลื่นมันไม่เหมือนกันอุณหภูมิในกายไม่เหมือนกันการสื่อสารลำบากมาก แล้วก็มาทำเรื่องนี้มุ่งมั่นเรื่องนี้เสร็จปุ๊บไปจบ ทำหลากหลายอย่างมนุษย์ไม่ได้ เพราะจิตมันผูกไว้เรื่องนี้เรื่องเดียวก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวเสร็จก็ไป จบ ไม่ใช่หลอกซ้ำหลอกซากเนี่ยไอ้ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ย ไปเชื่อถึงบอกปาฏิหาริย์เราเชื่อไม่มีเหตุผลเนี่ย เรางมงายแล้วก็ ไปเป็นทาสกับคนที่บอกเขามีอำนาจมากกว่าเขาสามารถจัดการอะไรได้หมดจะตายอย่างนี้ทั้งนั้นโยมพึ่งตัวเองไม่ได้เลยไปพึ่งคนอื่น นะ สี่ข้อคือแก้อารมณ์กรรมฐานทั้งหมด สองข้อแรกคือวิธีการกำหนด เมื่อกำหนดแล้วมันเกิดปัญหาใช้สี่ข้อหลัง นะมันไม่ต่างจากนี้ไปหรอก นะไม่ต่างเลยนะ ปัญหาก็คือโยมขึ้นต้นที่ผิดแล้วคือไปดูที่จิตก่อน ดูที่จิตมากกว่าอยู่ที่กายมันก็เลย นึกหกข้อนี้ไม่ออก นะ ขอฝากโยมไว้กรรมฐานกรรมฐานมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะ ซ่อนอยู่เยอะมากๆนะ แล้วระหว่างกำหนดเนี่ยมันจะเป็นปัจจุบันศีลห้าโยมครบ ถึงจิตจะคิดดีคิดไม่ดีแต่มันยังไม่ได้ทำ มันยังไม่ครบองค์สามกายวาจาใจ วันนี้โยมอย่างเงี้ยแต่พรุ่งนี้สะอาดมากเลยกฎแห่งกรรมโยมยังไม่เกิดเลยกายวาจายังมีแต่จิตอาจจะคิดถึงอนาคตตรงนู้นนี้ ถึงบอกว่าดับที่จิตตอนนี้มีหน้าที่ปัจจุบันอย่างเดียวดับที่จิตอกุศลทิ้งเหลือกุศลอย่างเดียวกุศลดีแล้วพรุ่งนี้มันก็ดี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 ไปทุกวันเราดับทุกวันน่ะดับอกุศลทุกวัน นะแค่นี้มันเห็นทางสำเร็จไหม เห็นทางเป็นพระอรหันต์ยังไง แค่ปัจจุบันโยมดับอกุศลให้ได้ หนักหนาสาหัสวันนี้ดับไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาสู้เราเห็นแล้วเนี่ยมันมายังไงแสดงไงแล้ว เรากำลังไม่ถึง จะใช้กุศโลบายสู้กับมัน พูดอย่างนี้ยังน่าเชื่อกว่านะ พระองค์ก็บอกแล้วมรรคแปดอริยสัจสี่มรรคแปดหนทางแห่ง ความสำเร็จทางวิธีการมรรคแปดสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นกุศลทั้งนั้นนะ นั้นปัจจุบันเป็นกุศลละอกุศลละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใสเข้าหมดเลย แค่ปัจจุบันวิธีคิดมันอยู่ที่วิธีคิด นะวิธีคิดของโยมเนี่ยถ้าได้ ง่ายๆแต่เราไม่ได้เพราะเราไปดูจิต เราไม่ได้ดูกาย มันก็เลยโอ้โหวิธีคิดอะไรหลากหลายเราสะสมขยะมาเต็มไปหมด นะ ทำไมคนถึงแบบอยู่เฉยๆแล้วผ่อง เพราะเขาสงบในปัจจุบันมันผ่อง เมื่อวานโยมก็ถามเรื่อง ทาเล็บแต่งหน้าอะไรพวกนี้ นะก็ต้องขออภัยคนใหม่เดี๋ยวบางทีคนใหม่ก็ไม่รู้ ก็ระวังคนเก่าเขามองอยู่นะ ระวัง คนเก่าเขามองบางทีก็ตกใจ นะคนใหม่ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้บางคนก็ทำผมทำอะไรมาไอ้นั่นพูดปาดมาแล้วไงมันไม่ได้ทำมาตอนรับศีลนี้ นะคนใหม่นะ เราก็ คือเรามีรับข้อศีลแปดนี่ก็คือ ไอ้นั่นมาลาคันธวิเลปนะคือประดับเครื่องแต่งกายเครื่องหอมประทินโฉมอ่ะ นะนอนที่นอนสูง นอนที่นอนสูงใหญ่ไม่นอนที่นอนสูงใหญ่ทำไมข้อนิยมงงไหม ทำไมต้องห้ามนอนที่นอนสูงใหญ่ เพราะนั้นจะติดสุข พอติดสุขแล้วกามอารมณ์มันจะขึ้น ตรงๆเลย ตรงๆเลยติดสุขและกามอารมณ์มันจะขึ้น แล้วเราก็โตแล้วเนี่ยมันพูดได้ก็กามอารมณ์ขึ้นแล้วเป็นไง นอนดิ้นถีบข้างฝาทั้งคืน มันกวนตัวนี้คือตัวสุดท้ายที่โยมจะ ถ้าเผื่อหลุดตัวนี้นิ่งตัวนี้ได้นะโยมเห็นหนทาง เพราะตัวนี้มันเป็นสัญชาตญาณ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เห็นคนหนุ่มหล่อคนสวยคนอะไรกำลังไอ้นู่นไอ้นี่เข้ามาเติมเต็มในอารมณ์เรานั่นแหละคนชอบดูจิตจะโดนตรงนี้ จะหลุดพ้นเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายสัมผัสใจยาก นะ ดูที่กายปลอดภัยถึงแม้จะเผลอแควบเว็บไปมันก็ยังทักว่า กลับมาตั้งสติการรักษาศีลจึงฝึกนะโยมผู้ชายฝึกเลยเชื่ออาตมา เราตายเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสทั้งนั้นแหละ เรานึกว่าเราเก่งด้วยซ้ำนี่คือความหลง เรานึกว่าเราเก่งเรา control ได้ชีวิตผม control ได้หมด นั่นโง่ซ้อนโง่นะ เขาบอกไว้เลยนะ เราผู้ชายด้วยกันนี่พูดตรงๆโยมผู้ชายทำอะไรได้หมดยกเว้นแพ้อย่างเดียวแพ้รูปเสียงกลิ่นรส ดึงดูดเพราะเราเอา จิตไปดูจิต นะ ขอโทษนะวันนี้จะถอนผู้ชายเป็นพระให้หมดโยมก็โสดไป ไม่ต้องมีคู่อ่ะ ทำใจซะ นะ ไม่ใช่นะเพราะผู้ชายทำอย่างนี้ จะเป็นบุคลากรที่ดีในชาติหน้า เด็กกลับไปอย่าง9 ขวบเมื่อวานปฏิบัติธรรมทำไมต้องปฏิบัติธรรม ยังไม่รู้นะเมื่อวานตอบอาจจะหนูอาจจะงง คำตอบง่ายๆมาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร พัฒนาคุณภาพมนุษย์ ตรงที่สุดในปัจจุบันเลย กระทรวงพัฒนาการความเป็นมนุษย์นี่ต้องให้ทุนพระเยอะๆนะ เพราะมันพัฒนาการเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ดีนะ หนูก็คือพัฒนาการบุคลิกอะไรทุกอย่างความคิดกายวาจาใจความคิดทั้งหมดพัฒนาหมด มันพัฒนาโยมนั่งนิ่งๆเนี่ย ถ้าอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานโยมนิ่งอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวนะ แม้แต่นาทีเดียวโยมก็ไม่ได้นะ ถ้าอยู่ที่นี่2 วัน 3 วันบางคน2 วัน 3 วันจะได้อะไร ถ้าเทียบอย่างนี้โยมได้เว้ย อยู่ที่บ้าน ทักชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่ได้เลย หาเรื่องใส่ตัวตลอด นะหาเรื่องใส่ตัวอะไรคนหาเรื่องใส่ตัวก็ดูศีลห้าแหละ ยอมรับในสิ่งที่ทำ มันสงบก็แก้ไปปัจจุบัน กรรมฐานคือหายใจช้าๆนะ ยืนเดินนั่งนอนนี่โยมทำเลย โยมทำเลยเพราะโยมยืนเดินนั่งนอนแบบขาดสติหาเรื่องใส่ตัวมีแต่อกุศล เยอะแยะ นะอาตมาจะไม่พูดเรื่องบาปเรื่องบุญนะอาตมาพูดเรื่องกุศลกับอกุศล นะ แต่บางคนบอกท่านไม่เห็นเทศเรื่องคนทำผิดทำถูกอะไรพวกนี้ กุศลกับอกุศล มันทำให้เราคิดออกเองเลยว่าเราใช่ไม่ใช่ ทำถูกทำผิด นะ เราไม่ต้องหลอกลวงตัวเอง นี่แหละพอหนักแน่นเราไม่หลอกลวงตัวเองเราก็จะมาทางกุศลเยอะไอ้อกุศลเราก็พยายามจะแก้ล้างล้างล้างมันออกไป นะขอฝากโยมโยมผู้ชายเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสโยมจะไม่มีบารมีเลย นะ ความน่าเชื่อถือผู้ชายด้วยกันเนี่ย ก็คือเรื่อง สัจจะความน่าเชื่อถือ ในผู้ชายที่จะคบกันเนี่ยเขาไม่ต้องมองมากไอ้นี่พูดแล้วน่าเชื่อถือไหม พูดแล้วทำได้ไหม เป็นผู้นำได้ไหมเพราะผู้ชายฝึก วิชาเป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำนำตัวเองก่อน ไอ้นี่ยังนำตัวเองไม่ได้เลยจะไปนำคนอื่นได้ไง นี่คือเดี่ยว แล้วก็ฝึกผู้นำก็คือเอาอยู่คนเดียวต้องครอบครัว จะนำครอบครัวได้ไหม ทำให้ครอบครัวมีความสงบได้ไหม ให้เขาเชื่อมั่นได้ไหม นะ ตรงนี้ โลกในสมัยนี้ก็คือชายหญิงมันใกล้กันทำงานใกล้กันมันก็อดฉลับไม่ได้ถ้าเผื่อไม่หนักแน่น นะ ไม่หนักแน่นก็นั่นไป ก็มันก็มีคบซ้อนคบอะไรก็ว่ากันไป มันก็วุ่นวาย สูงขึ้นไปอีกโยมผู้ชายสูงขึ้นมาอีกนี่ขนาดผู้นำครอบครัว สูงกว่าผู้นำครอบครัวก็คืออาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยเล็กๆอะไรพวกนี้ ต้องเริ่มฝึกรับความกดดันได้เพราะคนมันเยอะ หลายปัญหาหลายอะไรเข้ามา คนนั้นก็จะเอาอย่างนั้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้อันนี้อย่างนี้เราต้องหลักแม่นต้องแม่นหลัก นะจะเป็นผู้นำได้ต้องแม่นหลัก ถ้าโยมตอนนี้ถ้าโยมตามใจตัวเองเนี่ยชีวิตโยมจะอยู่เงี้ย นะทรงกระสุดทรงกระสุดทรงกระสุด ไม่ใช่เรื่องผู้หญิงเลยนะเรื่องความ รับความกดดันไม่ได้ นะโยมผู้ชาย และยิ่งเรื่องผู้หญิงบวกเข้ามาบวกคูณสองเข้าไปยิ่งโยมยิ่งตก นะ ต้องรับความกดดันได้ตาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ คนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ไม่นั่นมีแต่เสียงนินทาไม่มีเสียงสรรเสริญเลยกดดัน แข่งแย่งทรยศหักหลัง ถ้าโยมรับความกดดันแค่นี้ไม่ได้โยมเป็นใหญ่ไม่ได้ นะฝากโยมผู้ชายไปนะ เราจะสอนแต่โยมผู้หญิงโยมผู้หญิงก็คือ ความรู้สึก โยมผู้หญิงอย่างเดียวคืออย่าให้ขัดความรู้สึก อย่าให้รู้สึกไม่ดี โยมไปบริหารในที่ทำงานมีผู้หญิงเยอะๆก็ต้องพูดเป็นกลาง แต่ต้องมีความเด็ดขาด ผู้หญิงเขาเด็ดขาดเขาไม่กลัวหรอกดี คือถ้าผู้หญิงก็คือฉันไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้ ยุติธรรม ใช่ไหมเขาจะรู้สึกอย่างนั้น นะโยมผู้ชายนะรับความกดดันได้ดีนะ พอรับความกดดันได้ดีแล้วปั๊บมีหลักการแล้ว เจ้านายก็ไม่มองอีกเพราะเจ้านายเจ้าเล่ห์เพทุบายจิ้งจอกอะไรพวกนี้ พวกหมาป่าผู้จิ้งจอกไม่ใช่ราชสีห์ เจ้านายเราไม่ใช่ราชสีห์ เป็นแค่สุนัขจิ้งจอกหรือหมาป่า รอแย่งผลประโยชน์ เราก็บ่มบารมีมากรรมฐาน เดี๋ยวพอกรรมฐานมันสูงกว่ามันจะผลักให้โยมไปที่ที่ดีกว่า เชื่อไหมเชื่ออาตมานั่งตรงนี้ได้เพราะพิสูจน์มา อาตมาอยู่ขอนแก่น ไม่มีโอกาสมาที่นี่เลยนะ แค่คิดก็ไม่ต้องคิดนะ มันผลักมา โยมผู้ชายฟังนี่ถือว่า ให้พรสงกรานต์กับโยมผู้ชายก็เลย ให้แนวทาง เป็นผู้นำจนหมดลมอ่ะ เหนื่อยก็พักมีวิธีพักของเราก็คือแล้วแต่ไลฟ์สไตล์เราจะไปชอบนะอะไร นะโยมผู้ชายก็อาจจะไป relax นั่งเงียบๆหรือไปจิบนู่นจิบนี่ก็ว่าไป แล้ว relax คนเดียวดีที่สุดไม่ใช่ relax ไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนไปเก็บขยะเข้ามา relax คนเดียวเลยก็คือโลกส่วนตัวคนเดียว อ่านหนังสือมั่งแล้วแต่ละคือนั่นคือพัก เพื่อให้จิตมันโล่งสมองมันโล่งเพื่อจะอนาคตวางแผน ไม่ใช่วันนี้เหงาวันนี้ไอ้นั่นเข้าวงเล่ากลางคืนโยมไปอบายมุขเลย มาดีๆไปหมดเลย นะแล้วก็พร้อมจะถูกหักหลังได้ตลอด เพราะเวลาในวงเล่าเราเผลอพูดอะไรออกไป นะจำไว้นะเคล็ดลับนะ ปากโยมผู้ชายไปเลย ฝากไว้เลยเราในวงเล่าเฮ้ยไอ้นู่นไอ้นี่มันความลับบุกเล็กๆเราหลุดหมด รั่วหมด นะ
ปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังช่องคัดสรรธรรม ขอบพระคุณครับ